สวัสดีครับท่านที่เคารพครับขอขอบคุณครับพี่น้อง เกษตรกรและพี่น้องที่อยู่ตามบ้านตามช่องบ้านที่มีรั้วนะครับคนที่ปลูกผลไม้รากไม้ พืชผักสวนไร่นาดอกมงดอกไม้ ดอกดาวลงดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรย ดอกมะลิที่เอาไปขายนะครับ ฉีดปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนผลิตภัณฑ์ของพีทีวีได้ผลดีได้ผลดกรวยกันทุกคนทั่วหน้าขอให้โชคดีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เมื่อ2 วันที่ผ่านมา มีคนเขาพูด น่าตกใจครับ กระฉ่อนไปทั่วทั้งโลกไม่ว่ายุโรปอเมริกา จีน ประเทศไทยใช้แรงงานลิงครับ ลิงขึ้นมะพร้าว ต่อไปนี้ โอ้โหน่าตกใจครับ น่าตกใจจริงๆว่าเขาบอยคอตไม่ใช้ มะพร้าวจากไทยไม่ว่าจะเป็นกะทิคั้นสดบรรจุกล่องส่งไปขายในยุโรปในอเมริกาเขาบอยคอตเพราะว่าใช้ลิง ขึ้นไปปลิดมะพร้าว ทรมานสัตว์ว่ากันอย่างนั้น ไอ้พวกยุโรปพวกฝรั่งนี่มันน่าโง่จริงๆครับ น่าโง่มากๆหารู้ไม่ว่านั่นน่ะกันเรื่องจิ๊บจิ๊บ พวกคุณน่ะ เห็นไหม เหมือนกับวันเฉลิมอยู่บำรุงพูดอ่ะ คุณแข่งม้าเป็นกีฬานั่งบนหลังม้าม้าโปโลอะไรต่างๆพี่น้องคงจะไม่เข้าใจนะฮะ ก็อย่าไปเข้าใจมันนะฮะขี่ม้า นั่งบนหลังม้า เอาม้ามาทรมานสัตว์หรือเปล่าล่ะครับ เอากีฬาของผู้ดีมาตั้งแต่นู้นบรรพกาลนู่นนะครับในอเมริกาในอังกฤษนะโหก็ขี่ม้าแข่งกัน ไม่ทรมานยิ่งกว่าแล้วครับเยอะ แต่ที่ผมบอกว่าพวกฝรั่งหน้าโง่เนี่ย มันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรเอาเสียเลยว่าบ้านนี้เมืองนี้ กัมพูชาเนี่ย มันไม่ให้ผู้มีอำนาจในประเทศเนี่ยเข้าประเทศเขานะครับ แล้วก็ผู้มีอำนาจของประเทศไทยมันก็ไม่กล้าเข้าไปกัมพูชาเพราะกลัวเขมรมันไล่ควาย ที่ผมพูดมาถึงจุดนี้อยากจะบอกพี่น้องรู้ว่า ไอ้ลิงขึ้นมะพร้าวนะเขาขึ้นมาตั้งนานแล้วล่ะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านฝึกให้ฝึกม้าฝึกช้างให้แสดงละครสัตว์เหมือนกับที่พวกยุโรปมันทำพวกฝรั่งมันแสดงกันละครับยังไงอย่างนั้นเหมือนกันเราก็ไม่ได้ทรมานสัตว์มันมีไอ้ไข่นุ้ยไอ้ไข่ดำไอ้เยอะแยะ และเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ไอ้ฝรั่งมึงรู้ไว้ด้วยนะว่าเมืองไทยเนี่ย ผู้นำประเทศน่ะหนักกว่าลิงนะครับ ควายบริหารประเทศนะรู้เปล่า และนี่ถ้ารู้อย่างนี้ข้อเท็จจริงว่าเราใช้แรงงานควายเนี่ย พวกฝรั่งมันไม่โอ้โห มันไม่บอยคอตกันใหญ่แล้วเผลอๆเกิดสงครามนะครับ เผลอๆเกิดสงครามนะครับ เพราะใช้ สัตว์ เขาเรียกไปเป็นควายเนี่ย มานั่งดูแลบ้านเมืองอยู่แท้เล็มกินหญ้าของประเทศอยู่เนี่ยนี่แหละครับผมละเห็นแล้วน่าตกใจ น่าตกใจแทนคนชาวโลกทั้งหลาย ว่าประเทศไทยเนี่ย หนักจริงๆหนักกว่าลิงมีกว่าลิงมีเยอะมีวัวมีควายนั่งกันหน้าถลอนไปหมดนะครับ แถวถนนอู่ทองแถวนั้นไปดูแถวทำเนียบรัฐบาลนะครับ ที่อย่างนี้นะพวกฝรั่งหน้าโง่ตาน้ำข้าวมันไม่มาพูดกันบ้างอ่ะ แกลิงตัวเล็กๆก็ไม่ได้ ไม่ลิงปีนต้นไม้อยู่แล้วธรรมดาแล้วก็ยกพวกตีไม่ยิ่งกว่าเลยครับแต่แถวลพบุรีน่ะ นั่นก็ลิงนี่สัญชาตญาณลิงเป็นความสวยงามความแตกต่างของมวลมนุษยสัตว์ นะฮะมันทะเลาะกันอยู่เรื่อยแหละครับ เป็นเรื่องปกติอย่าเอาเป็นสาระเลย ขอร้องนะครับไอ้พวกฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยที่มาเที่ยวประเทศไทยคุณก็ไปเห็น โอ้อย่าให้พูดเลย นะครับ หนักกว่านั้นก็มีอย่างที่ผมว่านะครับ ควายมานั่งบริหารเมืองอยู่ ว่ากันไป พี่น้องที่เคารพ หนักไปกว่าที่กว่าตรงนั้น ผมดี เห็นสีหน้าแววตาของไอ้พวกกลุ่มแก๊งสี่กุมมารอะไรนั่นนะครับ บอกว่าบ้านเมืองยากจนข้นแค้น เป็นหนี้เป็นสิน นะครับนายกรัฐมนตรี คุณประยุทธ์ท่านก็พูดว่าโอ้เพราะอยู่นานหรือต้อง กู้เงินกันเป็น มึงไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศเลย หารายได้ ให้กับประชาชนเลยไม่มีช่องทางเลยใช่ไหมโอ้ ลืมไป ประเทศนี้เมืองนี้ ใช้ควายบริหารประเทศ ก็ไม่ว่ากันแล้วครับมีอะไรก็โหหลุดปากมาจากเสนาบดีเลยครับพี่น้องที่เคารพครับ ความอีรุ่ยฉุยแฉกอยู่เวลานี้การจัดทำงบประมาณการอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นเพราะรัฐบาลชุดก่อนพอฟังได้นะครับ ว่าการสร้างสมสร้างหนี้อะไรกันมาเนี่ยเป็นเพราะรัฐบาลชุดก่อน พอฟังได้ แต่นี่ระบุชื่อมาเลยโอ้โหประเทศชาติบรรลัยวายวอดกันอยู่ณปัจจุบันจนกระทั่งมีวีรบุรุษขี่ม้าขาวมายึดอำนาจ เสนาบดีบอกว่า ความล้มเหลวทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เกิดจาก นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ว้า มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจแล้วครับ มีอะไร กินไม่ได้ นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายยังไงก็ไม่ได้ เหม็นเลอเหม็นเปรี้ยวก็โทษยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปก่อนแล้วว่าความชิบหายก็เกิดขึ้นเพราะรัฐบาลชุดก่อนโดยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ว่า ผมถึงบอก กล่าวในหัวข้อไว้กับพี่น้องว่า ถ้าเราจะมาช่วยกันปกป้องจะมาจะรักนายกยิ่งลักษณ์ที่คุณดูถูกดูแคลนถูกกระทำย่ำยีอย่างนี้เนี่ย มันผิดไหมถ้าพวกเราจะรักนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนักหัวใคร ถามหน่อยหนักหัวใคร ฮะ ลึ่ง ตอนแรกก็ดูดีผมก็สงสารก็กำลังจะถูกเขี่ยทิ้งจากการปรับครม.รีบไปพ้นๆนะวะ สายเลือดชั่วสมองด้านชั่วนี่มันคิดได้ยังไงโง่โง่โง่จริงๆโง่มันตั้งแต่หัวแถวของมันอะ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนก่อนอะชื่อเฮียกวงอะ นั่นอาศัยใบบุญของจินวัดทั้งนั้นนั่นน่ะ เดินตาม ผมก็ไม่ได้ว่าแล้วนะครับ รัฐบาลพวกนี้มันก็เก่งแต่กับ ผู้หญิงทั้งนั้นแหละครับ ที่ยึดอำนาจมาก็ยึดอำนาจจากผู้หญิง ด่าทอให้ระวังตัวไว้นะครับ ท่านสสท่านนั้นก็เป็นผู้หญิงรองผู้ชายหน่อยเลยเงียบ เงียบ เก่งแต่กับผู้หญิงนะครับ มีอะไรก็โยนให้นายกปูนายกยิ่งลักษณ์ เมื่อก่อนเนี่ยสาหัสกว่านี้นะครับเห็นรูปไม่ได้เลย เห็นยอยักษ์นี้ไม่ได้เลยพวกนี้ตกใจ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรน่ะ ที่เขาพูดกันน่ะ คุณธนาธรเนี่ยเข้าไปกันมาธิการงบประมาณโอ้โหจะเป็นจะตายกันไม่ได้ทั้งบ้านทั้งเมืองซีกฝ่ายรัฐบาลมันกลัวอะไร กลัวอะไรกันนักกันหนา ก็เฉดหัวมันทิ้งไม่ดีธนาธรน่ะง่ายๆ โอ้ลืมไปธนาธรไม่ เป็นคนที่เข้มแข็ง มีหน่วยก้านที่ดี ลืมไปไม่ใช่ผู้หญิงถ้าผู้หญิงป่านนี้เป็นแบบยิ่งลักษณ์เนี่ยจบเลย เวลานี้โหใครพูดถึงยิ่งลักษณ์ นั่นแหละครับจบ มีอะไรก็โทษยิ่งลักษณ์ แต่คนมันรักคุณยิ่งลักษณ์จะทำยังไงได้ หนักหัวใครอ่ะ โอ้โหไม่ได้ทีเดียวละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คุณยิ่งลักษณ์ไปทำ อะไรบ้านคุณ <laughs> ผมอยากจะรู้อยากจะรู้จริงๆที่มันเครียดแค้นชิงชังเมื่อก่อนผมเห็นยืนตะเบะกันอยู่โอ้โหเอามือจับหน้าขาไว้อยู่นั่น มันอะไรกันนักหนาพวกคุณนี่จริงๆคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโยนไปยิ่งลักษณ์เลย ระวังตัวไว้หน่อยนะครับคุณนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณปู ระวังตัวไว้นะ ระวังตัวให้ดีนะคนเสื้อแดงเขา รักไม่ไหวนะเพราะว่าใครรักเนี่ยโหถือว่าเป็นปฏิปักษ์เป็นโอ้ เป็นฝ่ายแทรกซึม ของ พวกความมั่นคงเลยแล้วนั่น เสื้อแดงมันก็รักไม่ไหวนะคุณยิ่งลักษณ์ครับคุณปูครับเพราะพวกนี้มันจ้องอยู่เนี่ยจ้องอยู่ทั้งนั้นแหละครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยืนยันแล้วครับถ้าจะรักนายกยิ่งลักษณ์นายกปูหนักหัวใคร ถามจริงๆโอ้ มันสิ้นค่าของความเป็นชายชาติบุรุษ นี่ไม่ได้พูดถึงนายกตู่นะแต่พูดถึงไอ้หมอไอ้ปากเสียน่ะ คิดอะไรมึงคิดได้ยังไงสมองส่วนเร็วๆสมอง โอ้โห ดีแล้วครับให้เด็กรุ่นหลังที่ขุนกันมากับมือชูกันมากับมือให้เป็นสสเลยคนในพรรคบรรดาไล่กันเองแล้ว แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นนี่ครับพี่น้อง ทุกระทมความระกำลำบากมันอยู่กับพี่น้องประชาชน สงสารนายกประยุทธ์แกจะปรับครม.ที่ทีเดียวตอนนี้ก็ปรับไม่ได้เพราะไอ้หมอนี่มันเสือกนั่งเป็นประธานกรรมาธิการงบประมาณโดยตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นประธาน นี่ถ้าปลดไอ้พวกนี้ไปคุณประยุทธ์ก็หาคนไม่ได้อยู่ตอนนี้ จะเชิญลูกคุณท่าน พลตำรวจเอกประทินสันติประภพ ผู้ว่าการแบงค์ชาติมานั่งเป็นรัฐมนตรีการคลังถือก็ไม่มาไม่ยุ่งด้วยเพราะรู้ชะตากรรม เพราะที่เป็นอยู่เวลานี้เศรษฐกิจมันแย่ประชาชนอดอยากโอ้โหพี่น้องที่ก็เห็นหรือยังล่ะครับที่ผมบอกที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะครับ ความจนมันบีบ คนมันคลุ้มคลั่งมันบ้าไม่มีอะไรจะกินจับนู่นจับนี่จับฉวยอะไรได้ไม่รู้แล้วครับเอาไปขายเอาไปจำนำไปดูนะครับแถวบางกะปิโรงจำนำเงียบนะครับ ตามตลาดดอนช่องเจ็ดแถวชินราชวัตร แถวบางโพ หรือไม่จังหวัดต่างๆแถวสกลนครเชียงใหม่ไม่มีคนไปจำนำของนะครับพี่น้อง ไม่มีอะไรไปจำนำแล้วในบ้านเขาเนี่ยหมด เพราะรัฐบาล โยนภาระให้ประชาชนหมดประชาชนขายหมดเกลี้ยง ขายหมดจริงๆน่าสงสาร นี่แหละครับ รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชน รัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยแท้เนี่ย คนก็ทวินหาแล้วครับ พี่น้องอย่ารักเขามากนะครับคุณยิ่งรักนะครับ เพราะก็ไปเป็นหนักหัวคนอื่นเขา ผมก็ถึงบอกว่า ช่างเขาเถอะยังไงก็แล้วแต่เราจะรักเราจะบูชายังไงก็แล้วจะไปหนักหัวใครก็ช่างมัน ว่ากันไปนะครับ